เอาละครับผม สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับหมี Wanna Plays ช่องนี้หมีอยากเล่นนะครับผมกับ game Sakuna นะครับผมปลูกข้าวลงดันไปกับน้องหมาสุดน่ารักนะครับ โอเค ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ว่าจะที่เป้าหมายที่ตั้งไว้นะฮะ ก็คือว่า อ่า เราสามารถล้มบอสหมูได้หรือเปล่า เดี๋ยวคอยดูกันนะฮะ โอเค เอาละ เดี๋ยวขอวางน้องหมาลงก่อนนะครับผม อ่า เราวางน้องหมาลงยังไงอ่ะ อ่า ชิบหายเราวางไม่เป็น โอเค เข้าบ้านแล้วกัน ถ้าเข้าบ้านเดี๋ยวมันก็ลงเองอะฮะ โอเค เก็บ อือฮึ โอ้ ข้าวเริ่มโตแล้วนะฮะ อืม มีวัชพืชอยู่ด้วย โอเค ถอนวัชพืชก่อน ก่อนออกไปทำงาน เพื่อต้นข้าวที่เติบโตแข็งแรงสวยงาม โอเค เอาละ ไหนดูซิ ภารกิจวันนี้ก็คือ เอ้ย อู้ เราสามารถส่งทุกคนไปได้หมดเลยเหรอ โอเค
I'll be off now.
ไปเลย อ้าว ส่งได้แค่คนเดียวเหรอ อืม โอเค ไม่เป็นไร เอาละ งั้นเดี๋ยววันนี้ไปปราบบอสก่อนนะ เออ เดี๋ยวนะครับผม อ้าว fast travel ไม่ได้ ห่วย ทำไมถึง fast travel ไม่ได้ล่ะ หืม ฉันละไม่แน่ ฉันละไม่มั่นใจจริงๆ เอาละ จุ๊บ อะจุ๊บ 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 แล้วก็ปอก อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย นี่นะ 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 เอาละ โอเค ถึงแล้ว แต่ก่อนอื่น ดูก่อนว่ามีอะไรให้ farm ไหม โอ๊ย โอ๊ย นี่นะ ล้างบางทั้งโคตร โอเค จบปั๊บ นี่แน่ โอเค นี่ยังไม่ตายเหรอ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเค ได้เนื้อมาเต็มเลย เอาละ นี่แน่ โอ้โห อุ้ย นี่แน่ นี่แน่ อุ้ย นี่แน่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  อุ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอเค เฮ้ยนี่แน่ โอเค มันหนาขึ้นหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ มันจะรีเลือดให้ใช่ไหม เจ็บหายบัฟยังอยู่เอาบัฟมาอยู่แล้ว โอ้เวละ สู้บอสเลยแล้วกันนะฮะ เพื่อเป็นการเร็ว เอาละ นี่มันทางตันไม่ใช่เหรอเนี่ย ฮะ โอ้ โอ้นี่มันเจ้าบอสหมูป่างั้นเหรอ นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แน่ เฮ้ยอุ้ย นี่แน่ เฮ้ยชิบหาย นี่แน่ ชุบปุ๊บปุ๊บหลบ นี่แน่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หลบก่อน นี่แน่ เฮ้ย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 โอ้โหเกือบไป นี่แน่ นี่แน่ครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลบก่อน นี่แน่เอาละเอาละ นี่เขาเรียกว่าใช้อุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ ใช้ศัตรูของศัตรู ใช้ศัตรูของศัตรู เป็น แย่แย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว stamina หมด อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  นี่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แน่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ยแย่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 เดี๋ยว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  เอลงเอลง เอลง โอ้ย โอ้ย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  นี่แน่อุ้ย ไอ โอ้ยไม่น่าเลยไป มา มาใหม่มาใหม่ อืม วันนี้เราต้อง เคลียร์มันให้ได้ นี่แน่โอ้ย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  นี่แน่ นี่แน่ ปั๊บปั๊บ นี่แน่ โอ้ย เฮ้ยอุ้ย นี่แน่ นี่แน่ อืม โอ้ ก็ได้อยู่นะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอเค ก็ไม่ได้แย่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือ ไม่จบปุ๊บปุ๊บไม่จบโอ้ยอือหือ นี่แน่ นี่ โอเคโอเค โอ้ยเกือบไป อือหือ โอ้ยเฮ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 ้ยโอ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 ้ย โอ้ยเกือบไปเกือบไป นี่แน่ นี่แน่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเกือบไปเกือบไป นี่แน่นี่แน่ เออเดี๋ยวนะ อ้าย มีมีอะไรเพิ่มเลือดได้บ้าง เออ กินกินได้ไหมกินได้ไหม เออกินไม่ได้เลย อ่า แย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ยจบป๊บป๊บป๊บหลบก่อนหลบก่อน โอเค นี่นะนี่นะ จบป๊บเฮ้ยโอ้โหไอ้กระต่ายไอ้กระต่ายเชี่ย นี่นะ เฮ้ยจบป๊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 บอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ้าย นิดเดียวเองอะ เอาละเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่ โอ้ยนิดเดียวเอง มันยากหรือว่าอะไรคะเนี่ย หรือว่าผมเล่นเยอะเกินไป เนี่ย นี่ โอ้ย อืมแปดสิบห้าโอเค นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ จะปั๊บปั๊บปั๊บ นี่แน่เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยอุ้ยจุ๊บ โอ้ย อืม นี่แน่โอ้ยไอ้นี่กระต่ายเหี้ยเอ้ย นี่แน่ อือหือ เอาละ นี่แน่ นี่แน่ โอเค นี่นะ อุ้ย นี่นะ
Over here.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะ โอเค โอเค อุ้ยอุ้ย นี่นะ นี่นะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นี่นะ นี่นะ โอเค เชื่อ โอเค ชนะ อู้ โอเค โอ้ย กว่าจะจัดการมาได้นะคะเนี่ย โอ้ย มันเป็นห้องที่แอบอยู่แล้วเนี่ย มีปราสาทอยู่ เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกอะไร มีสัตว์ประหลาดแอบอยู่ในห้องพวกนี้จริงๆด้วย โอเค อืม งั้นเราก็ต้องจัดการไอ้เจ้าพวกห้องที่มันแอบอยู่พวกนี้สินะ ให้เหมือนกับการกดชักโครก เอ้ย มีอะไรนะ โอ้ ฉันได้หินจิตวิญญาณมาด้วยแหละ อืม ไหนดูหน่อยสิ โอเค ครับผม ไม่แย่ ไม่แย่ ไม่แย่ก็เหี้ยแล้ว <laughs> ไม่แย่ก็เหี้ยแล้วครับ ไม่แย่ก็เหี้ยแล้ว ไม่แย่ก็เหี้ยแล้ว นี่นะ นี่นะ ขอเนื้อกลับไป ขอเนื้อกลับไปหน่อยนะ ไหนๆก็ทำเอาซะ นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แน่ โอเค ไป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  นี่แน่ เฮ้ยเจอ โอเค นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ย นี่ นี่แน่ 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 โอเค ได้หนังสัตว์มาด้วยนะเนี่ย โอเค เอาละ อืม ที่จริงเราจะกลับเลยก็ได้นะฮะเนี่ย แต่ว่าผมอยากจะเก็บของให้ได้เยอะกว่านี้หน่อย นี่แน่ อุ้ย โอเค โอเค ได้ไม้มาด้วย เอาละ มันเสี่ยงไหมเนี่ย ผมว่ามันก็เสี่ยงอยู่นะเนี่ย อืม เอาละ นี่แน่ โอเค โอ้โอ้ มืด มืดแล้ว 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 กลับบ้านดีกว่า เอาละ ขอใช้ความสามารถในการกลับบ้าน โอเค กลับบ้านละ เอ๊ะ เดี๋ยว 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 ขอแวะตรงนี้หน่อยนะฮะ นี่แหละคือเป้าหมายหลักของผมในวันนี้ <laughs> ตึ้งตึ้งตึ้ง นี่แหละ ไม่มีอะไรเลย เอาละ ไหนดูสิ เอโอ โอเค เอาละ กลับบ้านกัน อืม สปอยแปลว่าเน่าใช่ไหมอ่ะ ผมไม่แน่ใจอ่ะ มัน มันแบบเน่าเสีย
I have managed to return.
โอเค โห ไม่ได้อะไรเลย ใครมารู้ เอ้ย น้องมาหา น้องมาหาด้วย โอ้โอ้โอ้
You're so good!
โอ้โอ้ เก่งมาก เจ้าหมาน้อย ไป ไปกินข้าวกันดีกว่านะ เจ้าหมาน้อย โอเค เอ่อ เดี๋ยว ขอทำงานก่อนนิดนึง ไอ้ที่พวกวัชพืชมันขึ้นมาเยอะเหลือเกิน โอ้โห เยอะมาก เดี๋ยว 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 มันจะเยอะเกินไปละ โอเค กินข้าวกินข้าวกัน คุยหน่อยค่ะ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ ขอ เช็คเมนูวันนี้นะ
Eat something?
อู้ โอเคเลย โอเค
I make something? Eat something?
โอเค อ้าว เชี่ยละ เดี๋ยวนะ นี่คือเราไม่เหลืออะไรกินเลยเหรอ <laughs> เวรแล้วไง เออ เดี๋ยวนะ เออ มันต้องมี เออ นี่ไงแบบเนี้ย เออ มันต้องมีบ้างดิ เนี่ย ดังโง่เนี่ย เออ ไปไหนหมดอะ แมนดิช ชิบหาย แมนดิชไม่มี ไม่ ไม่มีอะไรเลย แมนดิช เอ่อ อันนี้ก็ได้ เออ อัน อันนี้ก็ได้ โอเค เอาเรากินข้าวกันดีกว่านะครับผม
Time to
I give my
อ่านแล้วนะค
eat.
รับ
gratitude for this meal.
อืม อืม โอ้ย ขอบใจมากนะที่ช่วยออกไปหาของนะ แต่ว่าเมื่อวานฉันลืมทำการตุนของเอาไว้นะ มันก็เลยทำให้อาหารเสียน่ะ อืม ถ้าไม่ตุนของเนี่ยจะอยู่ในเมืองนี้ยากนั่นน่ะเนาะ โอเค โอเค อืม กินแค่นี้ผมยังหิวอยู่เลยนะ เฮ้ย อย่าพูดมากนะ กินเข้าไปเหอะ ฉันรู้ว่าฉันผิดครับ <laughs> โอเค เอาล่ะ โอ้ เอ่อ เดี๋ยวนะครับผม หืม น่าจะพูดเกี่ยวกับ
Yes.
การไปสำรวจพื้นที่งั้นเหรอ ใช่แล้ว อืม ดูนี่สิ ดูพื้นที่แปลงปลูกนี่สิ ก่อนหน้านี้น่ะ อืม ถ้าเราสามารถหาพื้นที่ใหม่ได้แล้วก็ เราน่าจะทำให้ อืม เขาเรียกอะไรนะ สามารถเก็บเกี่ยวได้เยอะกว่านี้ก่อนที่จะถึงหน้าฤดูใบไม้ร่วงนะ
Is that so?
อืม ฟังดูไม่เลวเหมือนกันนะเนี่ย อืม เอาละ งั้น ฉันจะจัดการเรื่องปลูกข้าวที่นี้เองแล้วกันนะ นี่คือความเห็นของฉัน เอ่อ งั้นเดี๋ยวเรา งั้นเดี๋ยวพวกเรา งั้นเราก็จะทำการ เขาเรียกอะไรนะ ปลูกฝังเหรอ แบบสอนวิธีการทำอย่างอื่นให้กับคนอื่นแล้วกันนะ จะได้ช่วยๆกัน อืม ก็ไม่เลวนะ โอเค ถ้าทำได้แหละนะ อืม โอเค โอ้งั้นคงต้องรีบหน่อยแล้ว เพราะเวลามันมีน้อยเนี่ย อืม แล้วนายล่ะ นายไม่คิดจะทำอะไรหน่อยงั้นเหรอ <laughs> โอเค งั้นนายก็ไปไปหาของแล้วกันนะ โอเค โอ้วิวสวยมากเลยนะครับผม ว้าว มุมนี้สวยมาก โอเคครับผม สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็บรรลุเป้าหมายไปแล้ว เฮ้ย น้องมาแอบดูด้วย <laughs> น้องอยากปิดคลิป โอเค บัง บังไข่มารุ โอเคครับ โอเคครับผม ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่เลวเลยนะฮะ ไม่เลวมั้ง <laughs> สัตว์ตายไปสองรอบ โอเค ก็อาจจะช่วงแรกอาจจะเล่นๆไปหน่อยนะฮะ ก็เลยประมาท ก็เรียกประมาท ประมาทเป็นหนทางสู่ความตายนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไว้คอยติดตามกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับว่า อืม เนื้อเรื่องมันจะดำเนินไปทางไหนนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าเราอาจจะต้องหาพื้นที่ไปปลูกข้าวใหม่นะฮะ เดี๋ยวดูว่า อี พี หน้าเราจะได้หาเจอหรือเปล่านะครับผม โอเค สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คอมเมนต์ด้านใต้ได้นะครับ หากว่า อยากแนะนำอยากเสนออยากติอะไรนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับผม โอเค สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ